สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Memory Dream Fun นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำโมเดลตัวใหม่ที่เพิ่งได้มากันนะครับ เป็นตัวที่โคตรคุ้มนะครับ บอกเลยเพราะว่าช่วงนี้ปีใหม่ใช่ไหม ร้านต่างๆมันก็จะลดราคา หกสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับผู้ซื้ออย่างเราๆท่านๆนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ผมจะลิงก์ ทิ้งลิงก์ไว้นะครับ ใต้ description ร้านชื่อว่า Namba Toys นะครับ อันนี้ กล่องมันค่อนข้างเก่านิดนึงนะครับ เพราะว่ามันก็อยู่มานานแล้วเนาะเขาถึงเอามาลดราคานั่นแหละ เป็นของค่าย FuRyu นะครับ จากเรื่อง ที่มีชื่อว่า Sword Art Online นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นเวอร์ชั่นภาพยนตร์ที่มีชื่อว่า Ordinary Skill นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวของ asuna เป็นตัวที่เป็นเคนคิงนะครับ ด้านข้างก็จะมีโฆษณา asuna นะครับ ภาคนี้มันต่างจากธรรมดายังไงนะครับ ก็คือภาคนี้มันจะเป็นภาคที่พระเอกออกมาจากภาคแรก หลังจากการนอนเป็นผักอยู่ใน Sword Art Online ในเกมนะฮะ ติดอยู่ในเกมเนี่ย ประมาณหนึ่งเขาออกมาได้ก็จะมีเกมที่ชื่อว่า Ordinary Skill นะครับ มา ให้ พวกเพื่อนพ้องของเขาเล่นกันนะครับ คุณ asuna เนี่ยคือตัวนางเอกตัวเนี้ย เขาก็ชักชวนคิริโตะที่เป็นพระเอกเราเนี่ยไปเล่นปราบบอสมันจะคล้ายๆเกมโปเกมอนโกเนี่ยจะต้องใช้ร่างกายในชีวิตจริงในการเข้าสู้นะครับ แรงกายเนี่ยเขาจะต้องใช้พลังมากนะครับ สู้ กับบอสใน สถานที่จริงอะไรประมาณนั้นนะครับ เขาได้ข่าวว่าจะมีบอสของ Sword Art Online ภาคปกติโผล่มาคิริโตะเขาก็เลยสนใจอยากไปเล่นนะครับ พอไปเล่นปุ๊บ เขาก็บังเอิญไปเจอคนหนึ่งชื่อว่าเอจินะฮะ คนนี้เขาก็จะ พูดอะไรบางอย่างแปลกๆนะครับ เกี่ยวกับเกมเกมนี้นะครับ รู้สึกว่าเหมือนเป็นคนที่รอดชีวิตมาจาก เกม Sword Art Online ปกตินะครับ พระเอกเขาก็เลยให้ความสนใจนะครับ ก่อนมันจะนำพาไปสู่ภาค Alicization นะครับ อันนี้ก็จะเป็น asuna นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันตัวโมเดลเต็มๆนะครับ ว่าเป็นยังไง ผมต่อให้แล้วนะฮะ จะได้ไม่เสียเวลาทำมาหากินนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวนี้มันไม่มีรายละเอียดมากนะครับ แค่เสียบเท้าเข้ากับฐานจบนะฮะ คำเดียวง่ายๆนะฮะ ไม่ไม่ยากมากนะครับ ใครก็ต่อได้นะ ไม่ยุ่งยากด้วย ด้านท้ายใต้นี้ก็จะเขียนว่า Made in China เหมือนเดิมนะครับ ส่วนหน้าตาผมก็จะได้ให้ดูชัดๆนะครับ asuna ของเรานะครับ กับชุดสีแดง ถือดาบนะครับ เนี่ย ชุดมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ค่อนข้างมีหลายชุดนะในเกมนี้ คนออกแบบออกแบบได้สวยนะ แต่ถ้าใครจะเก็บทุก เวอร์ชันนี้ก็อาจจะทำใจหนักหน่อยนะครับ เพราะว่ามีเยอะเหลือเกินนะฮะ ผมต้องระวังให้ดีนะครับ เดี๋ยวมันจะหักนะ จับให้ดี ดาบเนี่ยดึงไม่ได้นะครับ ทั้งดาบทั้งกับ ตัวเนี้ยดาบ ดาบกับปลอกดาบดึงไม่ได้นะครับ มันไม่ได้ต่อกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ระวังให้ดีนะครับ ว่ามันอาจจะหักได้ตรงทรงผมกระดาบนะครับ อย่าไปดึงมัน เดี๋ยวผมให้ดู บริเวณโดยรอบนะครับของ asuna Ordinary Scale นะครับ asuna Figo จากค่าย FuRyu นะครับ น้ำหนักมันถ่วงนิดนึงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เห็นชัดไม่พอผมจะซูมเข้าไปให้อีกนะครับ asuna นี่นะครับ ค่อนข้างสวยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ ผมได้มาในราคาลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ เชื่อไหมครับ ตัวนี้มันแพงมากเลยนะ ปกติอะ ได้มา สองร้อย สี่สิบ บาท ปรบมือ คุ้มมากนะครับ อาศัยยืมเงินเพื่อนจ่ายไปก่อนนะ เพราะว่าบอจี้จริงๆช่วงนี้นะครับ การ์ตูนการ์ตูนนี่ก็ขายไปเยอะแล้ว เพราะฉะนั้น ต้องขอบคุณเพื่อนฝูงนะฮะที่ให้หยิบยืมเงินด้วย อันนี้ก็ เป็นตัว asuna นะครับในเวอร์ชัน Movie Ordinary Scale นะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบก็ไปหาซื้อจะกดไปในสั่งในลิงก์ของเขาก็ได้นะครับ ถ้ายังมีเหลืออยู่ หรือจะไปเลือกด้วยตนเองได้นะครับ ที่ตรงข้ามกับเมกาพลาซ่าสะพานเหล็กนะครับ จะเป็นร้านเล็กๆ เข้าไปในซอยนะคะ ชื่อว่านัมบะนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Memory Dream Fun อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนพร้อมคำว่าทั้งหมดให้กับ Memory Dream Fun ด้วยนะครับ สวัสดีครับ